พลโทธเนศวงศ์ชอุ่มแม่ทัพภาคที่สองเปิดเผยว่าในห้วงสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า หน่วยขึ้นตรงกองทัพภาคที่สองยังคงให้ความช่วยเหลือประชาชนอย่างต่อเนื่องตามนโยบายผู้บัญชาการทหารบกจนกว่าสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกติได้สั่งการหน่วยขึ้นตรงบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความช่วยเหลือประชาชนจัดรถครัวสนามประกอบอาหารแจกจ่ายช่วยเหลือประชาชนรวมจำนวนกว่า หกพันห้าร้อย กล่องรับซื้อพืชผลทางการเกษตรช่วยเหลือเกษตรกรรวม สองแสนเก้าหมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบห้า กิโลกรัมและบริจาคโลหิตกว่า ห้าแสนหกหมื่น ซีซี ควบคู่กับการสร้างความเข้าใจในการฉีดวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชน
ในในอีสานเนี่ยเริ่มลดระดับลงก็จะเกิดเฉพาะพวกคลัสเตอร์คลัสเตอร์ที่เกิดในหมู่บ้านต่างๆคนนี้เราก็ดูช่วยท่านผู้ว่านะครับทางศูนย์บริหารของของแต่ละจังหวัดเขานะครับคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อของแต่ละจังหวัดเนี่ยถ้ามันเกิดคลัสเตอร์ขึ้นแล้วก็มีการป้องกันเป็นพื้นที่ปั๊บทหารเราจะไปช่วยในเรื่องของการ ช่วยบริจาคอาหารอะไรพวกนี้ให้ช่วยเหลือประชาชนที่ถูกกักอยู่ในพื้นที่นั้นๆนะครับ ส่วนประชาชนทั่วไปที่ ลำบากนะครับในภาวะอะไรพวกนี้เราก็มีหน่วยทหารเราไปรับซื้อ พืชผลทางการเกษตรหรือไปมีการไปจัดบริการอาหารนะครับเช่นรถครัวสนามเราเนี่ยก็ไปอยู่ที่โรงพยาบาลทั้งบริการอาหารให้กับ เจ้าที่โรงพยาบาลและก็ประชาชนที่มาที่ใช้ไม่ยากจนนะครับก็มารับอาหารได้